นี่พี่น้อง เฮาสิไปลักเอาต้นมัน เฮาสิไปลักเอาหัวมันเพิ่น แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นบ่ แม่นแล้ว
ไป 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 ย่าง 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 ป่ามัน ไปเบิ่งมันเขา อย่า อย่า อย่าไปเอาอะนะ นำมา นำมา นำมา
ไปลักตัวน้อยแม่นบ่
กูเจ้าของเขา พี่น้อง กูเจ้าของเขาเหลียวเบิ่งอะ มานั่ง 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 ไปพี่น้อง ไปลักใหม่ ไปลักใหม่ ตามมา ตามมา เอามาทางนี้เด้อพี่น้อง เฮาสิไปทางซ้ายนี่ เข้าไปเลยเด้อ พี่น้อง นั่งก่อน นั่งก่อน บ่องนี้มันสิมี บ่องนี้น่าจะมีพี่น้อง ลองขุดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ไปขุด ขุด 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 พี่น้อง เดี๋ยวตัดภาพไปตอนมันได้เลยเด้อ สรุปแล้วบ่มีเด้อเนี่ย มันมีแต่เขี้ย มีแต่เขี้ย